ค่ะ ก็ช่วงวันเกิดฉลองครบรอบอายุ สามสิบสอง นะคะ ก็ ช่วงนั้นเนี่ย ได้เจอ เจอว่าพบว่าเป็นมะเร็งค่ะ ตอนแรกเนี่ยก็มีเหมือนกับเป็นก้อนเป็นซีสต์เล็กๆค่ะ แต่แข็งๆอยู่ที่บริเวณเต้านม ก็วันนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจ ตอนเย็นก็เลย ไปพบกับคุณหมอประจำตัวนะคะ แล้วก็ทำการตรวจ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำว่า ให้ทำการเอาชิ้นเนื้อมาตรวจอย่างอย่างอย่างถูกวิธี ก็ปรากฏว่าผลชิ้นเนื้อเนี่ยมันเป็นเนื้อร้ายค่ะ เป็นมะเร็ง โชคดีค่ะ ที่มันเป็นระยะศูนย์นะคะ ยังไม่เป็นในระยะที่ร้ายแรง ก็ ก็ได้เริ่มวางแผนการรักษากับทางคุณหมอร่วมกันนะคะ คุณหมอก็ให้ทางเลือกมาสามทางเลือก ตอนนั้นเนี่ยเดียก็ตัดสินใจที่จะรับการรักษาให้เร็วที่สุดนะคะ ก่อนที่มันจะลุกลาม ก็ได้ตัดเต้านมข้างนี้ทิ้งไป แล้วก็ทำศัลยกรรมเสริมในทันทีในคราวเดียว ขอเจ็บครั้งเดียวเลย แล้วก็รับการรักษาด้วย เคมีบำบัด แล้วก็ฉายแสงค่ะ กำลังใจหลักๆเลยค่ะ นอกจากจะมาจากตัวเองแล้ว มาจากครอบครัวและคนที่เรารัก ต้องขอบคุณครอบครัวมากๆ ขอบคุณเพื่อน แล้วก็ขอบคุณแฟนด้วย ที่เป็นกำลังใจยืนเคียงข้างกันตลอด แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเป็นมะเร็งอยู่นะคะ ว่าก่อนอื่นแล้วเนี่ย คุณจะต้องเข้มแข็ง และคุณจะต้องมองโลกในแง่ดี เพราะการมองโลกในแง่ร้ายมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เดียได้มองเห็นอะไรชัดขึ้นค่ะ ว่าคนที่รักเราจริงๆแล้วเนี่ยคือใคร ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เดียป่วยแล้วเนี่ย เดียตัดสินใจบริหารเวลาใหม่หมดเลยค่ะ ให้ความสำคัญกับครอบครัว ให้ให้ความสำคัญกับแฟน ให้ความสำคัญกับเพื่อน แทนที่จะไปไร้สาระกับอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็มีเวลาว่างเนี่ย เดียก็เขียนเป็น เป็น อ่า เป็นไดอารี่เอาไว้นะคะ ตอนแรกเนี่ยก็ลงเป็นบล็อกเอาไว้ แล้วก็พักหลังมาเนี่ยก็เลยเขียนเป็นหนังสือ ชื่อหนังสือว่าฉันไม่ได้ป่วยแค่เป็นมะเร็ง ก็ได้รับการตอบรับมาอย่างดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นหนังสือที่ มีมุมมองของของการมองการใช้ชีวิตในช่วงที่เป็นมะเร็งเนี่ย คือเดียมองว่าเดี๋ยวฉันก็ผ่านไปได้ เชื่อไหมคะว่าเวลาที่เราคิดว่าเราป่วยเนี่ยคนอื่นเขาจะป่วยตามเราค่ะ คนในบ้านเนี่ยจะต้องมาคอยดูแลเราจะต้องมาคอยกังวลกับเราแทนที่เราจะป่วยคนเดียวในบ้านกลายเป็นทั้งบ้านป่วยไปด้วย มันไม่เห็นจะดีเลยค่ะ ลองปรับมุมมองชีวิตนะคะลองมองมันอีกในแง่หนึ่งค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็หายไป ลองปรับทัศนคติใหม่นะคะว่าเราไม่ได้ป่วยค่ะเป็นมะเร็งเฉยๆแล้วเราจะพบว่าชีวิตมันมีความสุขขึ้นเยอะแล้วมันก็จะทำให้คนรอบข้างของเราเนี่ยไม่ได้ป่วยตามเราด้วยค่ะ